ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเป็นเจ้า
สัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวอนพระเจ้าพระข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ขอพระเจ้าผู้ทรงสันธานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
ถือของถวายหรือเปล่าคะ
ถือได้เหรอคะ
ไม่หนูต้องวันนี้จะเอาคนที่เป็นแม่หนูต้องนั่งค่ะ
เป็นแม่เหรอคะ ให้แม่ได้ไหม ให้แม่ถือของได้ไหมคะ
ได้
แม่มา
ไม่เอาแม่ไม่เอา
อ๋อแม่ไม่เอา หนูอยากถือแทนแม่จัง
ค่ะแม่ถือวันนี้วันแม่
เอาวันแม่เหรอ ขอโทษ ทำไมไม่ถือของถวาย
ถือไม่ไหวแม่เดินแล้วที่ไหน
ถือไม่ไหวใช่ไหม
เดินไม่ไหวมานี่มาดูริมนี้
อ๋อเดินไม่
มานี่ไปถ่าย
ทำไมไม่ถือ
ถือได้ไง
ถือไม่ไหวใช่ไหม
เดินมันจะล้มเลย ปกติโทรศัพท์ ติดเลย